สวัสดียามเย็นทุกคน บรรยากาศครับบรรยากาศมารับลูกครับ บรรยากาศยามเย็น ตรงนู้น มีเสียง ดนตรีเข้ามากลัวผิดลิขสิทธิ์ เลยเดินห่างๆ บรรยากาศยามเย็น อีกแล้ว
วันนี้ ที่แม่งนานตั้งเยอะ
มาชมบรรยากาศยามเย็นทุกคน ขึ้นแป๊บเดียวทุกคน ขึ้นแป๊บเดียวครับ ยามเย็นครับยามเย็น ถนนรัชดาทุกคน รัชดารัชดา มาชมบรรยากาศอีกแล้ว ยามเย็นยามเย็น วันนี้เวลาหกโมงกว่า ย่านรัชดา วันพุธที่ยี่สิบสี่ทุกคน พุธที่ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยม เยี่ยมชมบรรยากาศยามเย็น สวัสดีครับพี่เทวดาท่าจับเทียน ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมครับ บรรยากาศครับบรรยากาศถนนรัชดา ย่านอสมท บรรยากาศยามเย็นครับยามเย็น มารอรับลูกอีกแล้ว สวัสดีครับแอดไวไว ขอบคุณมากครับที่แวะมาเยี่ยมครับ บรรยากาศยามเย็น มารับลูกลูกเลิกงานทุ่มหนึ่งวันนี้ เมื่อวานมารับตอนสี่ทุ่ม คนละขับคนละขับเป็นคนละขับแล้ว ตอนเช้าก็มาส่งตอนเย็นก็มารับ บรรยากาศยามเย็นครับ ท่านเทวะ สวัสดีค่ะ แสงสีใช่ใช่ใช่ แสงสีแสงสี แสงสียามราตรีย่านรัชดา ขึ้นแป๊บเดียวนะครับขึ้นแป๊บเดียว รอรับลูกขึ้นรอเวลารับลูก บรรยากาศครับบรรยากาศ แสงสีแสงสี ยามค่ำคืนย่านรัชดา นี่ นี่ เซ็นทรัล พระรามเก้า ทำงานที่เซ็นทรัลพระรามเก้า กระจก กระจกกับดึก อะไร ท่านเทวะสบายดีนะคะ พี่พัฒ ทักพี่เทวดา ไม่เจอกันนาน <laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่เจอกันนานครับ ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน ที่ไม่ได้ไปไปเยี่ยม เอามาพอดีเลยมาพอดีเลย จะลงแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายลูกมาพอดีเลย บ๊ายบาย